ทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามหา ปลาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดนักล่าแห่งลุ่มแม่น้ำมูล ทริปนี้ผมเดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี เป้าหมายคือตามล่าหาปลาขบแห่งลุ่มน้ำมูล เริ่มตั้งแต่สบชีขึ้นไปจนถึงเขื่อนหัวนา ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว น้ำในแม่น้ำมูลเริ่มใส เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะมาตามหาปลาขบที่นี่ ผมลองสอบถามชาวบ้านที่เขาหาปลา เขาบอกว่า ช่วงนี้เริ่มมีคนตกปลาขบได้กันบ้างแล้ว
มีตัวไหมลุง
แถวข้างนาเหรอ
ใช่
เขามีอยู่
ปลาขบอะนะ
ครับ
หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวจากชาวบ้าน ผมจึงรีบเตรียมอุปกรณ์และขับเรือเข้าหมาย หมายที่เราจะเข้าไปนั้นเป็นโค้งน้ำและมีกระแสน้ำวน ซึ่งผมคิดว่าหมายนี้น่าจะมีปลาขบอาศัยอยู่ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปสำรวจกันครับ หลังจากที่เราเข้าหมายแล้วนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ตกปลาเบี้ยวนะครับท่านผู้ชมสำหรับผมนะครับผมใช้เป็นคัน micro jig นะครับความยาว7ฟุต5นะแล้วก็ weight เนี่ยเป็น PE 0.3 ถึง 0.8 นะครับที่เน้นหลักๆคือสาย PE ครับเน้นเล็กๆท่านผู้ชม 0.8 0.6 ได้ยิ่งดี แล้วก็ช็อคหน้า 15 ปอนด์ครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้จะ ใช้เป็นตัวนี้ครับกระดี่ Sea to Stream นะครับท่านผู้ชมเรียกยากนิดนึงนะเป็นความหมายที่ผมอยากจะทำเหยื่อตั้งแต่แม่น้ำลำธารครับไปจนถึงเหยื่อเกี่ยวกับการตกปลาทะเลนะก็เลยตั้งชื่อให้มันครอบคลุมนะครับ Sea Sea ที่แปลว่าทะเล to Stream ก็คือ ลำธารนะครับแปลง่ายๆคือจากลำธารลงสู่ทะเลก็คือครอบคลุมทั้งหมดนะครับฝากไว้ด้วยกระดี่ Sea to Stream สำหรับตกปลาเบี้ยววันนี้ก็จะเป็น 20 กรัมเหยื่อตัวนี้จะมี 2 รูท่านผู้ชม แนะนำก่อนสำหรับตกปลาเบี้ยวเหยื่อตัวนี้มี 2 รูนะ เราเกี่ยวรูหน้ารูหน้าก็คือรูแรกนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปตกปลากัน หมายที่เราจะตกวันนี้นะครับเป็นหมายวังน้ำวนนะผมจะตี เหยื่อไปยังบริเวณที่เป็นรอยต่อระหว่างน้ำไหลแรงท่านผู้ชมแล้วก็ น้ำที่ไหล อ้อมวนแล้วมาชนกันมันจะเป็นริ้วๆเป็นเส้นๆอยู่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นตรงนี้นะผมจะตีเหยื่อตรงนี้ครับ ปลามันจะ ชอบดักหากินบริเวณนี้ท่านผู้ชม ปล่อยเหยื่อให้จมลงไปนะครับประมาณสัก10 วิท่านผู้ชมแล้วก็ค่อยๆวาดคันขึ้นครับ ปล่อยคันลง วาดคันขึ้น ปล่อยคันลง นะครับหมุนรอกกลับมาช้าๆวาดคันขึ้น ปล่อยคันลงจังหวะที่เราปล่อยเนี่ยค่อยๆปล่อยลงช้าๆท่านผู้ชม ปลาเบี้ยวผมจะเน้นจังหวะที่ปล่อยเหยื่อลงนะครับ เราจะค่อยๆให้เหยื่อเนี่ยเป็นตัวพาให้เราลดคันท่านผู้ชมเอาแรงดึงจากเหยื่อที่มันจมลงไปเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราค่อยๆลดคันลงไปครับ ปลามันจะฉวยจังหวะที่เหยื่อค่อยๆลงนะไม่ค่อยเจอจังหวะที่เรายกขึ้นส่วนมากจะชาร์จจังหวะที่ เราปล่อยเหยื่อลงซะส่วนใหญ่ 80-90% อะเป็นแบบนั้นนะครับ โดนแล้วท่านผู้ชม เทโพน้อยลูกเทโพจังหวะนี้ก็โดนเหมือนกันครับ นะ step นี้เทโพกับเบี้ยวโดนเหมือนกัน เราตามหาปลาเบี้ยวครับอะไรที่ไม่ใช่เป้าหมายของเราแล้วก็ขนาดมันเล็กเกินปล่อยท่านผู้ชมเอาไว้ ให้มันเติบโตแล้วก็เอาไว้ตกกันวันหน้าครับดีกว่า เทโพน้อยแต้มแรก เรามาตามหาปลาเบี้ยวนะเอาแต่ปลาเบี้ยวครับ ไปดูกันต่อ โดนแล้วท่านผู้ชม โอ้โหกว่าจะเจอตัวกว่าจะเจอฝูงมันได้ นะครับปลาเบี้ยวตีไม่ยากนะท่านผู้ชมยากตรงหาฝูงครับ ตอนนี้ผมตีควานมาเกือบชั่วโมงกว่าจะเจอฝูงมัน แล้วก็นะครับ โดนแล้ว ปกติปลาเบี้ยวเป็นปลาที่ค่อนข้างกดรุนแรงครับ โอ้โหไซส์ดีท่านผู้ชม ไซส์สวยไซส์สวย แต้มแรกเรามาแล้ว ไซส์โตตัวนี้ นี่ครับที่มันได้ชื่อว่าปลาขบ นะดูฟันของมัน แล้วดูที่เหยื่อ ดูรอยที่มันกัดเหยื่อนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหฟันคมมากๆเหยื่อนี่แบบเยินนะแต่ข้อดีก็ดีคือเวลาโดนปลาเบี้ยวกัดแล้วเนี่ย action มันไม่เพี้ยนนะครับมันสามารถใช้งานได้ค่อนข้าง นาน นะครับ ดูฟันมัน สมชื่อปลาขบของแดนอีสานจริงๆ กว่าจะตามหาเจอได้ท่านผู้ชมเล่นเอาหืดขึ้นคอเหมือนกันแต่ เรามั่นใจว่าหมายเนี้ยมีตัวแน่นอนตีย้ำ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 ครับสุดท้ายก็คว้ามันขึ้นมาได้ ท่านผู้ชมปลาขบ แต้มแรกของเราครับไซส์ตึงเลยโลนิดๆครับก็ดี Sea to Stream นะตรงงาน จากลำธารสู่ทะเลครับ แต้มแรกสำเร็จแล้วนะผู้ชม เดี๋ยวตามหาตัวต่อไปกัน ไม่ง่ายครับแต่ก็ ไม่ยากจนเกินไปนะสำหรับ คนที่ตั้งใจจะตกมันให้ได้ตัวนะครับ เป็นเกมที่สนุกท่านผู้ชม กดหนักๆกับอุปกรณ์ที่เล็กๆนะครับฟินเหมือนกันนะ ไป ดูตัวต่อไปกัน ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองขยับหมายกันครับ หมายนี้โดนไปตัวเดียวนะจะลองดูหมายอื่นต่อ จริงวิธีการดูหมายปลาเบี้ยวของผมนะครับเราสามารถดูจาก Google Map ได้เลยท่านผู้ชมมันเป็นวิธีการประเมินหมายคร่าวๆนะก่อนที่เราจะเข้าไปดู หมายจริงอีกทีนะครับอันนี้ทิศทางน้ำจะไหลจากด้านนี้ ลงมาตามนี้นะครับ เราจะหาจุดที่เป็นโค้งท่านผู้ชม จุดที่เป็นโค้งอย่างนี้ครับจุดที่น้ำปะทะกับตรงโค้งเนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ยน้ำมันไหลมาจากด้านนี้นะแล้วก็ปะทะที่ตรงโค้งตรงเนี้ยถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมครับมันจะเป็นเวิ้งน้ำอยู่ ส่วนมากแล้วเวิ้งน้ำตรงนี้น้ำมันจะวนนะครับ ถ้าเราลองเข้าไปดูแล้วก็ลองไปตีดูนะส่วนมากแล้วจะมีปลาเบี้ยวอาศัยอยู่ครับ นี่คือวิธีการหาหมายคร่าวๆหมายปลาเบี้ยวคร่าวๆจาก Google Map ครับทำให้เราประเมินหมายแล้วก็เข้าหมายได้อย่างแม่นยำนะไม่เปลืองเวลาครับบางทีเราไม่รู้ว่าปลาเบี้ยว ตกวิธีการตกไม่ยากครับยากตรงวิธีการหาหมายนะผู้ชม เนี่ยคือหัวใจหลักของการตกปลาเบี้ยวครับถ้ารู้หมายเนี่ยตีไปเถอะยังไงเดี๋ยวมีตัวมันกัดแน่ๆนะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูหมายต่อไปครับหมายนี้โค้งน้ำ ไปใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม โดนแล้วครับท่านผู้ชม ตัวที่สองนะตัวนี้ผมจอดเช็คหมายครับ หมายเหมือนน่าจะมีท่านผู้ชม ตีไม้เดียวโดนเลย น้ำไม่ได้แรงมากด้วยซ้ำ โอ้โห ไซส์สวยอีกแล้ว เนี่ยท่านผู้ชม กระดี่ Sea to Stream ครับ ตัวนี้กัด20 กรัม ส่วนมากช่วงนี้ผมใช้20 กรัมซะส่วนใหญ่ท่านผู้ชม กับเบี้ยวไซส์เกือบโลนะครับแต้มที่2แล้ว เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันท่านผู้ชมอาจจะมีหลายตัวครับ หนึ่งหมายอาจจะมีหลายตัวนะ ไม่มีท่านผู้ชม เกี่ยวน้ำใหญ่ๆกับไม่มีตัวอาจจะมีแหละครับแต่ว่าพื้นที่มันกว้างนะเราหาปลาไม่เจอ ไป หาหมายอื่นต่อปะ มีโอกาสจะเจอปลาฝั่งนี้ท่านผู้ชม อ้าวโดนแล้วนี่โดนแล้วนี่ไง โดนแล้ว โอ้ย โอ้ยพายมด เราต้องขับเรือส่วนขึ้นไปเพื่อที่ไปเอา มันขึ้น ปลามีครับต่อหม้อนี้ โอ้โห ไม่ออกท่านผู้ชม ต้องดึงขาดท่านผู้ชม ปลาอยู่ครับแต่ทำอะไรไม่ได้ ต้องยอม <laughs> ป่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะเพราะว่าเราต้องขับเรือกลับไปยังจุดที่เราลงเรือในประมาณสัก2 ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นเช้าเนี่ยครับเดี๋ยวไม่ทันแน่นอนนะท่านผู้ชมวันนี้ปรากฏว่าผมสามารถหาปลาเบี้ยวนะครับของลุ่มน้ำมูลนะได้2ตัวท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมผลงานของวันนี้ครับ2หางปลาเบี้ยวแห่งลุ่มน้ำมูลนะครับถือว่าประสบความสำเร็จท่านผู้ชมวันนี้เอากระดี่ Sea to Stream 20 กรัมครับมาลองตีปลาเบี้ยวที่นี่ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ผลดีเลยนะวันนี้คงต้องพอเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สาย PE นะครับที่เราตกนะสาย PE ที่เราใช้งานนะครับเก็บไว้บนเรือท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปทิ้งทีเดียวครับอย่าทิ้งลงน้ำนะมันเป็นมลพิษ ต่อสิ่งแวดล้อมครับเก็บไว้บนเรือขยะอาหารด้วยเช่นกันนะเวลาเราตกปลาเก็บพยายามเก็บกลับครับใครมากับผมจะรู้ว่าผมซีเรียสเรื่องนี้มากๆนะครับ สาย PE ขยะเก็บใส่เรือเอามาเท่าไหร่เก็บกลับไปหมดไม่ต้องไปเก็บของคนอื่นเก็บของตัวเองพอ นะ ช่วยรักษาทุกคนช่วยกันทำก็จะ มันก็จะสมบูรณ์ครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นที่แม่น้ำมูลนะท่านผู้ชมอยากจะบอกว่า บ้านเขาสะอาดมากๆสะอาดเนี่ยเกิดจาก ผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่ถ้าเทียบกับแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราเนี่ย แม่น้ำมูลสะอาดกว่าประมาณสัก 70% นะผมทิ้งกระดี่นะครับลงไปหน้าดินเนี่ยแล้วเหยื่อติดพวกขยะมาเนี่ย ตั้งแต่ตกมาประมาณสัก 7-8 วันนี่นะเจอครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวจริงๆครับสำหรับแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราถ้าเราเข้าตามวังเนี่ยทิ้งเหยื่อลงไปหน้าดินเนี่ย10 ครั้งมีโอกาสเจอขยะติดขึ้นมาเนี่ยผมให้ไม่ต่ำกว่า3 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแม่น้ำมูลบ้านเขายังสะอาดอยู่ใครมาตกปลาที่นี่ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงนะมันจะได้ สมบูรณ์แล้วก็สะอาดเป็นนานๆท่านผู้ชมผมรู้สึกประทับใจกับหมายที่นี่ครับ